รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า และ น้ำส้มสิริชินอร่อยจริงต้องลอง นมเปรี้ยวบีทาเก้นใหม่แลคโตสฟรีเรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น ยาจุกันยุงตราห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง เครื่องดื่มสมุนไพรอัศวินหอมอร่อยดื่มง่ายดื่มได้ทุกวัน ภูมิใจเสนอรายการลูกทุ่งสแควร์
แจกใจผ่านไม่เป็นเสียงเรียงร้อยสำเนียงสื่อภาษาลูกทุ่ง
แสงสีอลังการกลางกรุงขวัญใจดาวรุ่งมุ่งสู่หน้าเวที
ดนตรีเสียงดีดังลั่นแดนเซอร์เต้นกันสู้ขาดใจไม่หนี
ลานบันเทิงสวรรค์คนดนตรีครื้นเครงเปรมปรีที่ลูกทุ่งสแควร์
พี่ป้านาลุงมาลูกทุ่งสแควร์
ดาวเด่นดาวรุ่งมาลูกทุ่งสแควร์
ลูกทุ่งสแควร์ ลานบันเทิงกลางกรุง
สนับสนุนโดยน้ำส้มสิริชินอร่อยจริงต้องลอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบุ๊กพบศิลป์โตสกุลครับ
หมู่หวานพิชยาแสงแก้วค่ะ
พบกับเราในรายการลูกทุ่งสแควร์
ทุกวันอาทิตย์แบบนี้เลยนะคะตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงห้าสิบห้านาทีนะคะ
ใช่ครับรายการที่จะเสิร์ฟความสุขในวงการลูกทุ่งฮะยกทัพศิลปินชื่อดังมาไว้ที่นี่ที่เดียวครับมากที่สุดนะฮะกับรายการลูกทุ่งสแควร์ทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนแรกนั่นเองครับ
ใช่ค่ะวันนี้ก็มาพบกับศิลปินเยอะแยะมากมายอีกเหมือนเคยเลยนะคะแล้วก็สนุกสนานแน่นอนนะคะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮะเราไปชมรายการแบบเต็มๆกันเลยดีกว่าเชิญเลยครับ
เลอลูกฟรานกับคุณค่ะ หน้าสวยหน้าใสได้เลอลูกฟรานครีมมาร์กหน้าฝากไว้ด้วยจ้ะ โยกย้ายสายสะโพกเรา โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายสายสะโพกโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายสายสะโพกโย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 ก ไป ฝากผลงานใหม่ไว้ด้วยค่ะโยกย้ายสายสะโพก ขอไม้หน่อยค่ะเฮ้เฮ้มอนิเตอร์ เด้งหน้าเด้งหลังกระดับกันหน่อย วันนี้มามันกันให้เกินร้อย ไม่ต้องเกรงใจเรามาปลดปล่อย เอาโยกกันหน่อยอร่อยอารมณ์ มาใส่สะโพกมาใส่สะโพก ก พาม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 บุจับบุจับบุจับบุบุจับบุจับบุจับบุพาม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 บุจับบุจับบุจับบุบุจับบุจับบุจับบุโยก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  ชมพู่เชอรี่ยาย่าเอามามามาโยกย้ายกันหน่อยเจ๊ดาเฮียอ่ะพี่จ้อยลุงตาป้าน้อยเอามาโยกกันเร็ว เอามาโยกกันค่ะ ขาโยกขาเด้งขาเด้งเอามาเด้งเด้งเด้งเอามาเด้งเด้งเด้งงัดมาท่าเต้นเจ๋งเจ๋งอย่าทำหน้าเซ็งเอามาโยกกันเร็วเอามาโยกกันค่ะ โปเช โปเช อะโปเชโปเชไป โยก โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายสายสะโพกโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายสายสะโพกโยกโยกโยกไปโยกโยกโยก เฮ้เฮ้ เด้งหน้าเด้งหลังกระดับกันหน่อย วันนี้มามันกันให้เกินร้อย ไม่ต้องเกรงใจเรามาปลดปล่อย เอาโยกกันหน่อยอร่อยอารมณ์ มาใส่สะโพกแล้วมาใส่สะโพก พาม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 บึจับบึจับบึจับบึบึจับบึจับบึจับบึพาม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 บึจับบึจับบึจับบึบึจับบึจับบึจับบึโยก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  เฮ้ โยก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  โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายสายสะโพกโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายสายสะโพกโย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 ก ฝากไว้ด้วยค่ะ เร็วๆนี้พบกับ เอ็ม วี หรือ music เต็มๆกันได้ไม่กี่วันนี้แหละค่ะไป เด้งหน้าเด้งหลังกระดับกันหน่อย วันนี้มามันกันให้เกินร้อย ไม่ต้องเกรงใจเรามาปลดปล่อย เอาโยกกันหน่อยอร่อยอารมณ์ มาใส่สะโพกแล้วมาใส่สะโพก พาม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 บึจับบึจับบึจับบึบึจับบึจับบึจับบึพาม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 บึจับบึจับบึจับบึบึจับบึจับบึจับบึโยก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 
เดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงของเพลงฮิตติดชาร์ตค่ะ
ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์